สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม A Mirage of Hope นั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยเชื่อกันหรือเปล่าคะว่ากล้องโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยสามารถถ่ายภาพติดวิญญาณได้เขาว่ากันว่ามันจะมีคลื่นแปลกๆบางอย่างนะคะซึ่งทำให้ไปจูนกับผีแล้วก็ติดภาพหลอนขึ้นมาและในครั้งนี้ก็เหมือนกันเราจะพกโทรศัพท์มือถือนะคะเข้าไปในบ้านร้างแห่งหนึ่งและเขาว่ากันว่าในบ้านนี้เนี่ยมีพลังงานบางอย่างอย่างแน่นอนถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะคะพี่แป้งจะได้เล่นเกมผีบ่อยขึ้นเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเฮ้ย เมื่อกี้อะไรอะ อยู่ดีๆแค่ฉันกดเพลย์ก็มีตัวอักษรที่เป็นรอยเลือดเต็มกำแพงไปหมดเลย
เข้ามาเล่นสิ ถ้าแกอยากรู้คือความน่ากลัวที่แท้จริง
เฮ้ย ในในในภาพมันมีเสียงด้วย เป็นไงเป็นกันเข้าไปดูกันเลย เอาละเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ก็อยู่ที่บ้านร้างยังไงล่ะแล้วดูฝั่งนี้เนี่ยยังมีแท่นพิธีที่ยังสดๆใหม่ๆอยู่เทียนทั้งหมดก็ยังไม่ดับลง จะเป็นแท่นในการเชิญวิญญาณนะคะเราต้องหาทางที่จะสื่อสารกับเขาให้ได้ ตรงนี้เขียนว่า stay with us เห็นไหมคะทุกคนกล้องโทรศัพท์มือถือเนี่ยสามารถถ่ายติดวิญญาณได้จริงๆงั้นเราเริ่มดูจากฝั่งนี้เลยแล้วกัน ปึ๊บ นอกจากแท่นทำพิธีแล้วก็ไม่มีอะไรผิดปกติไปเลย นอกหน้าต่างไม่มีใครมาใช่ไหมเนี่ย โอเคโอ้โห ดูลูกโลกตรงนั้นสิ ลูกโลกเหมือนกับเป็นหัวสมองเลย ก้อนเนื้อ ให้ตายเถอะน่ากลัวชะมัด เอาล่ะถ้าเกิดว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลฉันก็จำเป็นจะต้องกระโดดออกทางหน้าต่างตรงนี้แหละนี่มันก็แค่ชั้นสองเท่านั้น ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮึบ แล้วเก้าอี้เก้าอี้มาอยู่บ้าอะไรตรงนี้แล้วเนี่ย What? อยู่ดีๆก็เอาเก้าอี้ไหลเข้าไปในห้องครัวให้ตายเถอะ มันบ้าอะไรกันเนี่ยเอ๊ะ ทำไมอยู่ดีๆกรงนกตรงนี้มันก็แกว่งไปแกว่งมาอ้าว
พิธีศักดิ์สิทธิ์กำลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว จงใช้อีกาเพื่อเชื่อเฉือนดวงวิญญาณ
เหมือนกับว่าแต่ก่อนนั้นมันเคยมีโอ้ มันเคยมีคดีฆาตกรรมอย่างแน่นอนในตู้เย็นมีรอยมือเต็มไปหมดบวกกับมีดของฆาตกร ยังมีดวงวิญญาณนกที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยยังไม่เคยถูกสังเวยมาก่อนนะคะ ถังขยะตรงนี้ก็มีถุงเต็มไปหมด ฉันเชื่อว่า อาจจะเป็นศพของใครสักคนหนึ่งก็ได้ในบ้านหลังนี้เอ๊ะ มีอะไรอยู่ในเตาด้วย นั่นพระเจ้าช่วย แกบ้าหรือเปล่าเนี่ยเอาอะไรได้ ใส่เข้าไปในเตา รีโมท โอเคโอเคหยิบรีโมทมา ฉันหวังว่าในนี้จะไม่มีโอ้โห
เอาคืนมานะเอาคืนมา
มีคนโดนย่างสดเต็มๆเลยในเตานี้ ไม่อยู่แล้วฉันไม่อยู่แล้ว มันหลอนเกินไปโอ้ เสียงนกอีการ้องเต็มไปหมดเลยเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
นะ เอามันมาให้ฉัน
เขาบอกว่า help daddy move on ทำยังไงก็ได้ให้คุณพ่อเนี่ยหนีออกไปจากที่นี่แล้วก็ออกไปจากตรงนี้ให้ได้
ได้โปรดเอามันมาให้ฉันที
มือเชื้อเชิญเรามากเลยสงสัยอยากจะดูทีวีมากๆตามที่ในกำแพงนั้นบอกขอดูหน้าพ่อชัดๆหน่อย ฮึบ สวัสดีครับพ่อโอ้ โดนถลกหนังมาทั้งตัวเข้าไปใกล้กว่านี้ได้ไหม ดึ๊บดึ๊บดึ๊บ อ้าย เหมือนเขาจะรู้ว่าเราเข้ามาใกล้
ฉันได้กลิ่นมนุษย์ฉันอยากใช้ร่างของมัน
โอ้ยไม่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 ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาเอารีโมททีวีไป หนึ่งสองสามอึ๊บ ดู
และแล้วฉันก็ได้ดูทีวีอย่างหนำใจสักที
สี่เจ็ดหกสอง ถ้าดูจากในทีวีแล้วมันเขียนว่า no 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 นี่นะหรือว่ารหัสนี้เราไม่ควรจะเปิดเข้าไปหรือเปล่าคุณพ่อ
โอ้ยสนุกมากๆเลยเจ้าพวกนั้นเนี่ยชอบพูดว่าไม่ ไม่อย่าฆ่าฉันเถอะและพวกมันก็สำลักเลือดตาย
เอาล่ะตรงนี้มีตู้เซฟอยู่พอดีเฮ้ย ขออนุญาตนะ เฮ้ย
ฉันไม่อนุญาต
เดี๋ยวก่อนสิ ฉันมาช่วยแกนะเฟลยไอ้ลุงปะโท ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ฉันเชื่อว่าที่นี่จะต้องมีผีผู้หญิงอย่างแน่นอนเอาล่ะมาใส่รหัสกันซึ่งรหัสก็คือสี่เจ็ดหกสอง เอาล่ะนะสี่เจ็ดหกสองโอเคเยี่ยม ได้เป็นกุญแจการเปิดออกไปจากที่นี่เอ้าแล้วมันจะเปิดทำไม ในเมื่อประตูนี้มันก็ไม่ได้ถูกล็อกนี่เอ้ย ถูกล็อกแล้วโอ้โห โชคดีจริงๆที่ฉันได้กุญแจมา เอาล่ะทำการไขกุญแจ ปึ๊บ เรียบร้อย ฮัลโหล น่าจะเป็นเอ้ย อุ้ย เริ่มไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่แล้ว อยู่ดีๆก็มีตุ๊กตาหมีประหลาดๆพร้อมกับไฟที่เปิดโล่งโจ้งอยู่ตรงนั้น เอาไงดีอะเพื่อน มีอีกาถูกสังเวยเพียบเลย
ฉันว่ามันไม่ปลอดภัยหรอกนะ นั่นนะสิ แกควรที่จะอยู่นิ่งๆเฉยๆแล้วกลับบ้านไปซะ
เฮ้ย ในนี้มันเหมือนมีอ๋อนี่ไงเจอแล้ว อุ้ยเราต้องใช้หนังสือวงแหวนเวทนี่นะ เอาละหนังสือนี้จะช่วยทำให้เราสื่อสารกับพวกผีได้นะคะ ฮึบ แกอยากได้อะไร
ตุ๊กตาหมีของเด็กคนนั้น ฉันต้องการให้แกช่วยฉันปลดปล่อยเธอ
โอเค ได้สิ ตุ๊กตาหมีที่แกว่าเนี่ย น่าจะเป็นอันนั้นใช่หรือเปล่าล่ะ <sighs> ตุ๊กตาหมีของเด็กอย่างนั้นเหรอ เอ้ย เดี๋ยวนะ ฉันขอส่องก่อน ค่อยๆถอยหลัง ไม่มีอะไรแปลกๆใช่ไหมว้ายมี มีเย็บเย็บ เร็วเร็วเร็วโอ้โห โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วไปไป อย่านะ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 เฮ้ย เฮ้ย
อ้อ ไม่วิญญาณฉัน
โอ้ยฉันกลัว เมื่อกี้คือแบบว่าพยายามที่จะเอาหมีวางแต่มันไม่วางกระเด็นไปตรงนู้นโอ้แล้วผีนี่ก็ไล่ฉันไล่จุกเชียว ก็น่าจะปลดปล่อยดวงวิญญาณเธอได้แล้ว กลับไปดูในห้องนั้นดีกว่า อาจมีอะไรที่พอที่จะทำให้ฉันสามารถออกไปจากที่นี่ได้ดูสิ มีไฟคลอกขนาดนี้โอ๊ยโอ๊ย เดินเข้าไปก็ร้อน ไปเป็นกับดักของพวกผีสินะ เอาล่ะมาดูที่รูปกันดีกว่า รูปนี้เป็นรูปที่ดูแบบตลกมากเลยอะน่าจะเป็นรูปปั้นของทหารสมัยก่อนเดี๋ยวก็มีภาพมีดที่กำลังแทงไปที่ข้างหลังด้วยเฮ้ย Don't look อย่ามองที่จอนี้ อ้าวล่ะไม่มองงั้นฉันก็มองเลยละกันเฮ้ย มีข้อความด้วยแฮะ เขาเขียนว่าตอนที่ฉันจัดการมันเสร็จแล้วฉันก็ได้ซ่อนสวิตช์ไว้ข้างหลังรูปภาพของสามีของฉันเป็นรูปภาพที่ beautiful husband เลยนะ <laughs> นั่นก็หมายความว่าต้องเป็นรูปภาพของแฟนเขาที่หล่อที่สุดคงไม่ใช่รูปนี้อย่างแน่นอน นี่มันรูปปั้นเฟยสิ่งที่เขาจัดการเนี่ยน่าจะเป็นเด็กคนนี้อย่างแน่นอน แล้วแม่ของเขาก็เอาดวงวิญญาณของเด็กไปไว้ที่ไหนสักที่หนึ่ง อาจจะเอาไปทำเป็นคุณไสยหรืออะไรสักอย่างแน่ๆ เอาล่ะกลับมาดูอีกครั้งเอ๊ะนี่ไงฉันเจอแล้วรูปภาพที่ดูหล่อเหลา อย่าบอกนะว่าเด็กคนนี้ก็คือ เด็กที่ตายไปอ่ะ ขอดูหลังภาพหน่อยโอเค ได้มาละปึ๊บ ดูเหมือนว่าปุ่มมันจะเคลอะทั้งหมดเลย ลองใช้กล้องส่องผีของเราส่องดูอ๋อนี่ไงเจอแล้ว หนึ่งสองสาม ฮึบ งั้นอันนี้น่าจะเป็นหนึ่งปึ๊บ แล้วก็ทางฝั่งใกล้ๆกับสีเขียวเป็นสอง แล้วก็สาม โอเค เฮ้ยเฮ้ยเกิดเหตุขัดข้องเกิดเหตุขัดข้องโอ้โหย นี่ทับพ่อหรือเปล่าเนี่ยอืมเกือบโดนแล้วเชียวขอโทษนะครับลุงผมไม่ได้ตั้งใจ เอาละ รู้สึกว่าจะมีกุญแจอยู่ เฮ้ยเท่านี้เราก็สามารถออกจากที่นี่ได้แล้วสินะประตูนี้อาจจะมีหน้าต่างหรือว่าบันไดหนีไฟแน่นอนปั๊บ ไปครับผมฮึบ โอ้ my god ห้องน้ำเหรอเนี่ย ค่อยๆส่อง อุ้ย มีใครคนหนึ่งกำลังถูกไหม้อยู่
มันเผาฉันทั้งเป็น มันไม่ยอมให้ฉันออกไปจากที่นี่ ไอ้ผู้หญิงร้ายกาจนั่น
ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะช่วยเธอเอง อุ้ย เขาพยายามขอความช่วยเหลือโดยการใช้โทรศัพท์มือถือด้วยนะเนี่ย แล้วรอบๆฝั่งนี้ล่ะ รอบๆฝั่งนี้ไม่มีอะไร เอ้ย ข้างหลัง ข้างหลังประตู ฮึบ ขอดูหน่อย ด้านหลังประตูตรงนี้คือ stay in here ถ้าอยู่ตรงนี้แล้วมันจะปลอดภัยอย่างนั้นเหรอ ไม่อะถ้าฉันอยู่ที่นี่ต่อไป ฉันมีสิทธิ์ที่จะตายแน่ๆเลย เอาล่ะ งั้นต้องหาทางที่จะออกไปจากที่นี่ก่อน ฮึบ ดึบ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  ขอดูแป๊บ ถ้าเราเข้าไปใกล้ดวงวิญญาณ เอ้ย เครื่องซักผ้าอยู่ดีๆก็สะบัดเฉยเลย งั้นเอางี้ เราจะใช้อันนี้แล้วกัน อ่า ที่ดับเพลิง ดับไปเลย เอ้ย เปิดเข้าไปเลยครับ จัดการดับเพลิง นี่นะ วู้ วู้ฮู้ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็แค่ออกไปจากที่นี่สักที อุ้ย โห cutscene มาเต็มเลยเอออย่าออกไปจากที่นี่เลยนะ อะไรกันอะ โอ้ โอ้ my god กลับมาที่เดิม Bad ending แสดงว่ามันยังมีฉากจบแบบ good ending อีกอย่างนั้นเหรอ เอาล่ะ กลับมาในบ้านสุดหลอนอีกเช่นเคย ครั้งนี้เราจะมาปลดล็อก good ending กันค่ะ ซึ่งคุณพ่อเนี่ยก็ยังคงนั่งดูทีวี พร้อมด้วยเปิดรหัสให้เราแล้ว แต่ว่านี่เนี่ยมันจะทำให้วิญญาณของเขาไม่เป็นสู่สุคติปะโทลืมไปว่าประตูนี้มันปิดเอง เราเลยจำเป็นจะต้องปลดปล่อยเขานะคะ
ฉันทรมานเหลือเกิน มันทั้งฆ่าฉัน ทั้งเผาฉัน ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันอยากไปผุดไปเกิด
ซึ่งวิธีการเนี่ยง่ายมากๆเลย เพียงแค่เรานั้นเอารูปภาพสุดหล่อของเขากับเด็กประหลาด เอาไปวางไว้ตรงฝั่งนี้ค่ะ มันจะมีเป็นแท่นเหมือนคล้ายๆกับเอาไว้ว่าจ้าหูย อะไรกันเนี่ยจะ ใจเย็นๆก่อน ตรงนี้จะเขียนว่า Daddy Love ที วี แล้วเราก็เอามาแขวนเลย ปั๊บ เท่านี้ดวงวิญญาณของเขาก็จะค่อยๆล่องลอยและไปสู่สุคติ ขอแอบดูนิดนึง
ขอบคุณมากนะที่ช่วยปลดปล่อยฉัน ฉันจะไม่ลืมบุญคุณของนายเลย
เอออย่ามาหลอกมาหลอนฉันละกันนะฉันยิ่งกลัวอยู่ เอาจริงๆไหมมันจะมีการเฉลยบอกอยู่แล้วนะคะว่าให้ help daddy move on นะ นั่นก็คือให้ move จากตรงนี้ไปตรงนู้นนั่นเอง หนึ่งสองสามอี โอเค ไม่มีดวงวิญญาณไหนเข้ามากล้ามกรายเราอีกต่อไปแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ yes เรียบร้อย และแล้วก็ถึงโถงทางเดินสักที ถึงเวลากลับบ้านกันแล้วพวกเรา เย้ แป้งบอกเลยนะว่าเป็นเกมแนวใหม่ที่น่าเล่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็น่าสนใจด้วย ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นแค่ตัวเริ่มต้นเท่านั้นนะ เห็นเขาว่ากันว่าผู้พัฒนาเนี่ยเขาจะมีทำเป็นตัวเต็มแบบ สี่สิบ กว่านาทีด้วยนะคะ ก็เอาเป็นว่าลุ้นกันละกันเนาะ ใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แป้งด้วย ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เหมือนกับเป็นรังผึ้งเลยนะเนี่ย แล้วสีเหลืองเต็มไปหมดเลย เขาว่ากันว่าห้ามโดนสีเหลือง แต่ฉันเอ้ยเจ้าฉันเกือบโดนไปแล้วมีทางเข้า อันนี้มีทางเข้า เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนดูดิ ฉันใช้วิธีการหมุนไปกับเจ้านี่เลย
อืมสุดยอดเจ๊แป้ง
เฮ้ยเจอทางเข้าอยู่ตรงกลางครับผม